สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง Star Max หมายเลข 12 กดง่ายจำง่ายแซบทั้งช่องนะคุณผู้ชม วันนี้นะรายการของเราคุณผู้ชมมีแขกมาถึง2ท่านทีเดียว แล้วก็เป็นแขกรับเชิญที่มีข่าวแทบจะทุกสถานีโทรทัศน์ แล้วก็หนังสือพิมพ์แทบจะทุกฉบับแล้ว ไม่มีใครลงข่าวของสองคนนี้คงจะเฉยเฉยนะคุณผู้ชม แต่สำหรับวันนี้ประเด็นที่เราเชิญมานะคุณผู้ชมเขาจะมาสารภาพว่าชีวิตของเขาพังจริงหรือไม่กับเรื่องของสาวแม็กซิมคุณผู้ชมต้องไปนอนคุกถึง30กว่าวันอุยตายเป็นชีวิตที่น่าจดจำไปจนวันตายทีเดียวนะคุณผู้ชมและที่สำคัญที่สุดหลังจากออกจากคุกมายังถูกประจานอีกนะว่าเป็นบุคคลอันตรายมีเส้นตายอยู่ในประเทศไทยเพียงแค่30วันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เมื่อครบ30วันเห็นบอกว่าจะต่อสู้เพื่อจะหาหนทางอยู่ในเมืองไทยให้ได้นะคุณผู้ชม วันนี้เราคงต้องเคลียร์กันนะคุณผู้ชมว่าเขารักกันจริงหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องประโลมโลกหรือว่าเป็นนิยายปรำปราที่จะต้องให้คนกล่าวขานไปอีก10ชาติคุณผู้ชมกับความสัมพันธ์ระหว่างเอมี่และฮาเวิร์ดและประเด็นสุดท้ายฝ่ายหนุ่มสุดหล่อคุณผู้ชมประกาศว่าจะอาศัยผ้าเหลืองทำให้ชีวิตของตัวเองสงบก็ต้อง มาพร้อมกับคุณแม่คุณผู้ชมวันนี้เรามาเป็นกำลังใจให้กับเขาหรือว่าเราจะมาดูกันว่าเขาสามารถจะทำได้จริงตามที่เขาพูดหรือไม่กับฮาเวิร์ดหวังและจูลี่ชู
ก่อนที่จะพูดอย่างอื่นเลยผมขอ ไหว้แม่แล้วกราบเท้าแม่นะครับผม
สวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮาเวิร์ด
สวัสดีครับ
คุณตายหล่อจังเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
หน้าตาล้อหล่อแบบนี้ไม่น่าไปนอนคุกเลย
ครับผมประสบการณ์ของชีวิตครับ
ประสบการณ์ชื่นชมเหรอประสบการณ์นั้นน่ะ Are you happy?
ไม่ happy ครับเครียดมากเศร้ามากครับผม
อ๋อ นั่นน่ะสิฉันเห็นหน้าตาของเธอแล้วฉันไม่น่าเชื่อเลยคนหล่อๆขนาดนี้เขาไปนอนในคุกเป็นไงบ้าง ความรู้สึก
ครับผมก็ต้องยอมรับความจริงนะฮะเราไปอยู่ในนั้นแล้วครับผม
นอนไปกี่วันในคุกอะ
37 วันครับผม
โอ้แม่เจ้า
ฮะ
37 วัน
ครับผม
นั่งนับเดือนนับตะวันจำได้หมดเลย37
นับทุกวันเลย
วัน
ทำปฏิทินของตัวเองเลยครับแล้วก็ขีดออกขีดออก
เหรอ ขอโทษนะฉันถามนอกคำถามนิดนึงเขาเลี้ยงดูดีไหมมีข้าวมีปลากินครบทุกมื้อไหม
มีครับผมอยู่แบบสบายครับผมก็
เหรอ อ๋อยังบอกว่าอยู่แบบสบายอีกมีที่ไหนอยู่ในคุกแล้วสบายคะคุณฮาเวิร์ดบอกว่าอยู่แล้วสบาย
ฮะ มันก็ไม่สบายเหมือนอยู่ข้างนอกเลยฮะแต่ว่า ก็อาจจะมีแบบดูแลอะไรบ้างเพราะว่าผมมีชื่อเสียงมีออกข่าวอะไรเนี่ยครับผม
อ๋อก็อาจจะแบบ take care เป็นพิเศษ
เป็นพิเศษนิดนึงครับผมเพราะว่าผมก็กลายเป็นพี่เลี้ยงไปด้วย
อ
สำหรับื
ม
พี่เลี้ยงเขาต้องอยู่ในนั้นเป็นปี2ปีถึงจะเป็นพี่เลี้ยงได้ผมเข้าไปผมเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็มีช่วยงานเจ้าหน้าที่เปิดประตูอะไรเนี่ยครับผม
โอ้โหดูได้รับเกียรติจังเลยนะแต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องจดจำประทานโทษนะคะ
ครับผม
หลังจากออกจากคุกมานี้ได้กอดกับหม่าม้าบ้างหรือยัง
วันแรกที่ออกนะครับผม วันที่29ได้ที่สอนอนะครับที่สอนอยังไม่ได้กอดครับคือได้จับมือคุณแม่ก่อนหลังจาก37วัน
กอดที่สอนอเลย
ฮะเพราะว่าที่ห้องเยี่ยมที่เรือนจำเนี่ยฮะคือมันจะสัมผัสตัวไม่ได้แค่โทรศัพท์ยังคุยโทรศัพท์เห็นหน้ากันนะครับ
แล้วจับมือ
ก็ได้สัมผัสมือแม่
แต่วันนี้ฉันอยากเห็นนะฮาเวิร์ดกอดมาม่าหน่อยสิอยากเห็น
อ๋อกอดได้เลยครับผม
โอ้ยแม่ลูกน่ารักจังเลย ไหนหอมแก้มมาม่าทีนึงสิ
อืม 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 high five high five
โอ้ตายแล้วหอมหน้าผากแม่ โอ้ยตาย ตายเดียนเพิ่งจะเข้าใจนะคะแม่ลูกคู่นี้นะคะตายตายเหมือนเพื่อนซีกันเลยนะคะต้องถามนิดนึงเห็นได้ข่าวว่าเดี๋ยวก็จะปล่อยออกเดี๋ยวก็จะให้ประกันตัวเดี๋ยวก็เอาไปขังอีกทำไมมันดูวุ่นวายจังเลยนะคะไม่อยากจะให้คุณมาประจานคุกเมืองไทยนะคะคุณเกิดอะไรขึ้น
ผม ครับผม ฮะ
เดี๋ยวให้มาม่าอธิบายไหม
เอามาม่าอธิบาย
ก็ ให้
คนไทยตำรวจเก่งมาก
หน่อยซิ ค่ะ
แต่ว่าทำงานช้ามีหลายขั้นตอนเราก็ไม่รู้เขาแค่ให้รอรอรอ
อืม อืม
รอถึงแป๊บอย่างที่เขาออกจากเรือนจำใช่ป่ะจริงๆแล้วต้องส่งที่
เนี่ยดูสิมีภาพเราอุตส่าห์ส่งช่างภาพไปเก็บนะคะนี่ไม่มีสำนักไหนจะเก็บภาพได้นี้นี่ตอนนี้ฮาร์วาร์ดอยู่ที่ไหนเนี่ยออกมาแล้วใช่ไหม
ต้องไปส่ง
ครับผม
ออกมาจากเรือนจำต้องไปที่
กรุงเทพพิเศษครับเรือนจำ
อ๋อออกมาจากเรือนจำไปที่อื่นอีก
ใช่
กรุงเทพพิเศษ
ต้องไป
เนี่ยนะไปไหนคะเนี่ย
จริงๆแล้วต้องไป
ทำไมต้องมีผ้าอยู่บนมือล่ะผ้าทำไมปิดแต่ถือผ้าขนหนูทำไมอ่ะ
จริงๆเป็นกุญแจมือครับ
อ๋อแล้วทำไมไม่ให้เห็นเหรอ
ใช่มันก็ปิดไว้หน่อย
แหมฉันอยากเห็นจัง
เขาตมโทรมาบอกว่าเขาส่งที่ตม แต่ว่าตำรวจโรงพักบอกว่าต้องไปที่โรงพักก่อนเพราะว่าเคสเกิดมาที่นู่นต้องให้จบคดี
อืม อืม อืม
มันสองฝั่งคุยกันคุยไป มันก็เลยไป2 ทุ่มแล้ว
อืม
ตมก็ไม่มีคนรับ
อืม
ก็ตามกลับไปที่โรงพักอีก เออก็อดทน
อันนี้คุณแม่กำลังให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
หลายชั่วโมง
ไม่ได้กอดแม่นานแล้ว ก็จับมือหน่อยจับมือนานๆหน่อยนะ
อุ้ยตายคุณแม่ดังเลยนะ เป็นดาราดังเลยล่ะคุณแม่
ดาราดังเลย
อ๋อแม่ไม่อยากเป็น
ทุกวันนี้ไม่มีใครอยากสัมภาษณ์ผมแล้วอยากต้องสัมภาษณ์คุณแม่
ผิดหวังสิแต่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องนั้นเล็กๆทำไมทำให้เรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องไปนี่ไปนู่น
จริงๆนะว่า
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริง
ก็อันนี้คุณแม่วันนั้นรู้สึกว่าตัวเองผิดหวังมากไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ผิดหวังมากทุกอย่างอย่างวันแรกที่อยู่ที่ศาลอาญา ศาลบอกว่าให้ประกันตัวเตรียมเงิน90,000
อืม
แล้วก็พร้อมที่ประกันตัวอยู่แล้ว เสร็จแล้วรอถึง6 โมงเย็น
อืม
เขาออกมาบอกว่า ตมคัดค้าน ไม่ให้ประกันตัว
อืม
ว้าช่วงนั้นมาม่า เหมือน ไม่รู้จะทำตัวยังไงเลยผิดหวังมากมากเลย
เอาเถอะ
ร้องไห้ไม่หยุดเลย
มาม่าอย่าคิดอะไรมากเลยลำพังการที่เราเป็นคนธรรมดา
อืม
แล้วทำผิดมันก็ต้องยุ่งยากถ้าทำผิดแล้วทุกอย่างเคลียร์ง่ายๆคนก็คงทำผิดกันเยอะแยะให้มันวุ่นวายอย่างเงี้ยดีจะได้จดจำคราวหน้าจะได้ไม่ต้องทำผิดกันอีกและยิ่งเราเป็นคนต่างชาติมาอาศัยอยู่ในประเทศอื่นๆเป็นไปได้ก็ไม่ควรทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นพอมันผิดเสร็จนั้นเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมมาม่าแล้วยิ่ง่เราก็พูดไม่ค่อยชัดด้วยใช่ไหมอ่านก็ไม่รู้ไม่ค่อยออก
อืม ใช่ ครับ ถูกต้อง ใช่ใช
อ่านไม่ออกเลย
เนาะ
ใช่
ครับ
อ่านไม่ออกเลยก็นั่นน่ะสิจะแกอะจะ
ไม่ออกเลยครับ
อืม
แกโกยอย่างเงี้ยคนหนึ่งเป็ดคนหนึ่งไก่มาแล้วมีใครไปเยี่ยมบ้างล่ะเนี่ยที่ในคุกอะ
อืม อ๋ออย่างมาม่าไปทุกวัน
เหรอคะ
ใช่
ลูกสะใภ้ก็ไปใช่ไหมคะคุณเอมี่น่ะ
ลูกสะใภ้ไปว่า
เมียเขา
อ๋อ
ไม่ถึงว่าเรียกอย่างนี้ครับไม่
ไม่ถึงอย่างนี้
ว้ายตายแล้ว
เรียกอย่างนี้
เข้าไปกี่คืบกี่ศอกยังบอกว่าไม่ใช่เมีย
คือ
เขาเรียกว่าแฟนครับผมแฟนเก่า
นะคะ อ๋อแฟนเก่าโอ้แม่เจ้าใช้คำว่าแฟนเก่านี่ถ้าเอมี่มาโผล่มาจากใต้โต๊ะนะคะก็คงจะโวยวายตายเลยนะคะ
อ่าครับ แน่นอนครับผมแน่นอน
เนี่ยเดียนให้เขาซ่อนอยู่แถวนี้นะคะเพราะไปรายการไหนเขาชอบโผล่เป็นขอมดำดินนะคะ
ผมขอคุณแม่ครับว่า ขอให้เอมมี่มาเยี่ยมผมหน่อยถึงแม้ว่า ผมก็ไม่โทษเขาถึงแม้ว่าผมอยู่ในเรือนจำเนี่ยเป็นเพราะมีส่วนหนึ่งเหตุผลหนึ่งเป็นอาจจะเป็นเพราะเขาแต่ก็ไม่โทษเขาแต่ผมขอให้แม่ตามให้เขามาเยี่ยมผมหน่อย
แล้วแม่ก็ต้องเชื่อลูกแล้วก็โทรศัพท์ไปตามเขามาเยี่ยมอย่างนั้นเหรอ
อื
เพราะเขารู้ใจผมมากที่สุด
จริงๆแล้วเขาก็ ตัวเขาอะโทรมาถาม เขาก็ให้กำลังใจฮาเวิร์ดมาก
อ้าวแต่ฉันได้ข่าวว่าเอมี่เขาบอกว่า ฮาวาร้องไห้ฮาวาอยู่ไม่ได้ฮาวาต้องเจอมี่ <laughs> อู้ตายจะบ้าตายตกลงยังไงกันแน่คะใครตามใครคะ
เออก็มีนะทั้ง
ผมก็ไม่ได้ดูข่าวเลยครับเราอยู่ข้างใน
เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เนี่ยค่ะฉันทำเหมือนมากเลยค่ะเดียนเหมือนเอมี่มากแล้วเมื่อครู่เนี่ยก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ
เขาไม่ได้ เหมือนว่าเรา ฮะ ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเอมี่เขาเคยมารายการของเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็ถามเขา
ค่ะ
วันนั้นอุ้ยตายหลังจากเขากลับนะคะนี่ต้องเอาม็อบมาเช็ดนะคะน้ำตาท่วมจะไหลออกไปนองนอกห้องดูสิคะคลิปวันนั้นเอมี่เขาพูดว่ายังไงบ้างฮาเวิร์ด
อืม ครับผม
อยากจะใช้เวลาของตัวเอง
ดูค่ะ
เพราะจริงๆชีวิตก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องแต่งงานอยู่แล้ว เพราะว่า เอมี่เคยรอคำแต่งงานจากเขามานานมากนานมากจริงๆกว่าเขาจะยอมรับเอมี่เป็นแฟนเอมี่ก็ต้องเจ็บมา1 ปี1 ปีให้หลังเอมี่ก็แบบพยายามหลังจากที่ประกวดแม็กซิ
ขอแต่งงาน
รอผมขอเขาแต่งงาน
มแล้วก็ละคร on air หลังจากที่ละครได้รางวัลเอมี่ก็มีงานมากขึ้นพอมีงานมากขึ้นเอมี่ก็จะไม่ค่อยได้เจอเขาก็พยายามหาเวลาว่างไปเจอเขาพยายามที่สุดแล้ว เขาก็บอกว่าเอมี่เปลี่ยนไปทุกครั้งที่บอกว่าเปลี่ยนไปเขาก็บอกว่าเป็นกะลีแบบไปขายตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนฮาเวิร์ดเขาไม่เคยพูดไม่เพราะกับเอมี่เลยทุกครั้งที่เรียกเขาจะเรียกมี่หนูน้อย
ดูเขาแต่งตัวสิ
แล้วทำไมวันนี้ปากคอเขาเปลี่ยนไปล่ะคะเพราะ
นะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเอมี่เปลี่ยนไป
นี่ฉันถามตรงๆ
อืม
คุณแม่
ค่ะ
อย่าตอบแทนนะ
ค่ะ
ฮะ
เป็นลูกผู้ชายไปด่าผู้หญิงก็ น่าเกลียด
น่าเกลียดนะครับ
เธอพูดจริงหรือเปล่า
คือเขา
ไม่ได้ด่าเขาคือ
มาเงียบ
<coughs> บนไลน์นะครับ ทะเลาะกันแล้ว
ซึ่งก็พูดกันแบบนี้เป็นประจำกันอยู่แล้วใช่ไหม
คือมันเป็นคำที่ผมรู้ว่าเขาต้องไม่ชอบแล้วผมตอนนั้นคือทะเลาะกันกะว่าจะห่างกันแล้วผมก็เลย เขาแรงไปหน่อยไปนิดนึง
เมาด้วยหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับแค่อารมณ์โกรธนะฮะ
ปกติเลย ไม่แต่ด่าเขาตอนไม่ได้เมาด้วย
ครับก็
โอ้โหเจ็บปวดมากนะคะด่าตอนมีสติว่านี่นะคะ <coughs> เป็นเดียนเดียนแขวนคอตายเลยนะคะถ้าเมายังขออภัยไม่เป็นไรอีนี่เมาไม่เป็นไร
คือผมรู้ว่าเขาต้องโกรธนะฮะ
โกรธสิ
โกรธคือผมจะ
ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้โกรธ
ใช่ผมจะด่าอย่างอื่นเขาจะไม่สนใจเขาจะไม่ให้ใส่ใจไม่สนใจแต่ผมพูดถึงคำนี้แล้วเขาจะโกรธแล้วเขาจะเข้าใจว่าผมกำลังโกรธเขาอยู่แล้วเขาจะมาสนใจผมตอนนั้นคือช่วงที่ผมเพิ่งกลับมาจากไต้หวันเพื่อที่จะมาเจอเขาวันเกิดเขา ครับผม
โอเคฉันถามฮาร์วาร์ดแบบจากใจจริงเลยนะ
ครับ
ชีวิตเธอพังพินาศฉิบหายไวป่วงเที่ยวเนี้ยเพราะผู้หญิงคนนี้ใช่ป่ะ
พูดอย่างนี้ ก็ไม่ถูกต้อง 100% ครับผม
มีส่วนไหม
มีส่วนเพราะว่า ชีวิตผมเนี่ยก็มีหมู่มั่นกับ แฟนมากเกินตั้งแต่คนที่แล้วก็เป็นแม็กซิมนะครับ
ใช่หมวย
คนนี้ ครับแล้ว
เธอก็เล่นแต่ของอึมๆทั้งนั้นเลย
ก็ชีวิตนี่
เนี่ยฉันนั่งสัมภาษณ์เธอฉันก็ยังเสียวอยู่เพราะฉันก็อึมเหมือนกัน
ชีวิตนี้ก็คือเห็นงานแล้วเป็นลมเห็นนมสู้ตายนะครับ
อ๋อเห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตายน่าจะเข้าคุกอีกรอบนะคะ
แต่ ตอนนี้ผมยอ มแพ้แล้วนะครับผมไม่สู้แล้วนะครับ
ยอมแพ้ใช่ไหมคะอาฮาเวิร์ดเงียบอย่าตอบนะคุณแม่
ยอมแพ้แล้วครับ
จ้ะ
สอนลูกยังไงคะมันโตเป็นหนุ่มมาถึงได้เสียหายกับอีเรื่องผู้หญิงนะมีแต่เรื่องซวยๆกับผู้หญิงเท่านั้นเลยสอนยังไง
จริงๆแล้วอย่างที่เขาคบกับแฟนคนไหนนะมาม่าก็ไม่ค่อยแค่ให้opinion มีอะไร
ไม่ออกความเห็นใดๆ
ใช่เขา happy มาม่าก็ happy เขาทุกข์มาม่าก็ทุกข์แค่เราคุยกันทุกวันอะไรเกิดขึ้นอะไรเขาจะเล่าทุกเรื่องให้มาม่า คือเขาโตแล้วมาม่าไม่สามารถบอกว่าเอออยู่ห้ามอย่างนี้ห้ามอย่างนู้นแต่มาม่าชี้ทางให้เขาอยู่ที่เขาจะฟังหรือเปล่าค่ะ
ฉันถามคุณแม่ตรงๆหนึ่งอย่างนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ยินดีรับเอมี่เป็นลูกสะใภ้ไหมคะ
จริงๆตั้งแต่ต้นนะคะฮาเวิร์ดเข้ากับเขา มาม่าก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
ความรู้สึกวันแรกเลยที่เห็นผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามากับฮาเวิร์ดรู้สึกยังไงคะโอ้ยอย่างเงี้ยหอสวยเหลือเกิน
ใช่ No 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 มาม่ารู้ผู้หญิงนะไม่ได้มองสวยมาม่าแค่ มองนิสัยแต่ว่าเขาดีกับฮาเวิร์ดมากถูก
อ๋อเขาดี
ใช่เขาดี
เห็นไหมแสดงว่าเขาเป็นคนดีเขาก็มาพูดในรายการเรานะว่าเขา take care ฮาเวิร์ดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ข อพัก
ๆ
แม่พูดก่อนโอเคนะ
แม่พูดก่อนเชิญค่ะค่ะเดียนหยุดก่อนค่ะยินดีค่ะ
<coughs> ขอโทษนะคะ
เชิญก็ยินดีค่ะเชิญค่ะ
คือเพราะว่าตั้งแต่ต้นฮาเวิร์ดแล้วไม่ค่อยสนใจเขาคือหน้าตาจะสู้อดีตแฟนเขาอ่ะทุกๆคนอ่ะคงสู้ไม่ค่อยได้แต่ว่ามาม่าบอกว่าเรามองผู้หญิงต้องอยู่ในดูนิสัยดี
อือหือ
the heart is very important นะแต่ว่าเอมี่แม่ชอบพาเขาไปไหว้พระไปวัดื
อย่า อ
มาม่าเห็นว่าเนี่ยดีกับลูกนะใช่ป่ะก็เขาก็ค่อยๆเขียนว่าผู้หญิงคนนี้ก็ใจดี
ม อืม
ก็ค่อยๆคบค่อยๆคบว่า ตอนที่หลังๆ เอมี่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปอะไรไม่ค่อยสนใจเขาแต่ว่าความคิดของเขาไม่ใช่ของเหมือนที่เขาพูดว่าเขาได้งานได้เล่นละครอะไรถึงว่าเขามาสนใจเขาไม่ใช่เลย เอมี่ไม่เข้าใจตัวคุณค่าของเขาเองเรามองเห็นเขาว่าเขาเป็นคนดีพาฮาเวิร์ดเนี่ยพยายามไปที่ทางดีถึงฮาเวิร์ดสนใจเขาไม่ใช่ว่าเรื่องงานไม่เกี่ยวเลย
มาม่าอันนี้ฉันคิดเองนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ฉันคิดว่าฉันน้อยใจอ่ะฉันทำดีกับฮาร์วาร์ดตลอดเวลาทุ่มสุดชีวิต
ค่ะ
ฮาร์วาร์ดไม่เคยขอแต่งงานเลย รอมาตั้งนานเลย
อ๋อ อันนี้
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเรื่องนี้นะเคยคุยกันเพราะว่าเขาจะให้ฮาเวิร์ดไปพ่อกับพ่อเขาแต่เขาถามหมามาบอกว่าฮาเวิร์ดตอนนี้งานก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมไม่มีเราไม่มี
อ๋อเราเป็นคนห้ามเองไม่ให้เขาไป แต่งงานกันเหรอ
no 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 ไม่ได้ห้ามยังไม่ถึงเวลา
โอเคมาม่าหยุดค่ะฮาร์วาร์ด
อ้าว
ฮะ
ทำไมเธอไม่ขอเขาแต่งงานยะเขาอุตส่าห์ดีกับเธอขนาดนี้พาเธอไปไหว้พระไหว้เจ้า
ครับ คือ ฮะ คือเหตุผลมีหลายหลายเหตุผลนะฮะ เหตุผลแรกก็คือเงินเก็บก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่เหตุผลที่
ไอมี่เขาเรียกค่าตัวแพงเหรอ
แพงน่าจะแพงไม่แน่
อ๋อเหรอ
น่าจะฟรีเห็นเขาบอกว่าเขาฟรีอยู่นี่ ใช่ไหมฮะ ก็คือเหตุผลที่สองก็คือ แม่กับคุณพ่อผมเนี่ย เลิกกันไปแล้วผมไม่อยากถ้าไม่พร้อมผมไม่อยาก ซ้ำปัญหาเหมือนคุณพ่อผม ผมก็เลยไม่ค่อยเชื่อ
ไม่อยากให้ครอบครัวแตกเหมือนกัน
ครับผมไม่เชื่อผมไม่ค่อยเชื่อว่า
ใช่ ใช่อันนี้ very important
ในการแต่งงานอย่างเนี้ยจนกว่าวันที่ผมจะเจอคนที่ใช่แล้วตัวเองก็พร้อมด้วย มันมั่นคงด้วยครับผม
แสดงว่าเอมี่นี่ไม่ใช่แล้วก็ตัวเองก็ไม่พร้อม
มันเป็นตัวเองไม่พร้อมมากกว่าครับ
แต่เอมี่ใช่
ถ้าทุกวันนี้การงานพร้อมมั่นคงแล้วทุกอย่าง
เธอจะแต่งงานกับเอมี่
ก็มีส่วน ก็อาจจะมีส่วนแต่ว่าผมก็เชื่อว่า ผมไม่เหมาะกับเรื่องแต่งงานครับ
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะครับ
อ๋อชอบเช้ามาเย็นกลับ
เราต้อง
นะคะชอบแบบชั่วคราวไม่ชอบค้างคืนประมาณนั้นเหรอคะเสร็จแล้วกลับบ้านอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
เหมือนพ่อผมฮะก็จะพยายามไม่
อ้า วว้าว
อ้าวเขาไม่ได้เขาบอกเหมือนคุณพ่อคุณแม่ป้าเขาเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ทำไมวะ
ก็คือผมจะไม่ซ้ำ
เจ้าชู้อย่างนี้เหรอ
ไม่ซ้ำนิสัยเขาจะพยายาม
ไม่ซ้ำหมายความว่าเปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อยๆไม่ซ้ำคนอย่างนั้นเหรอคะ Oh my God
ไม่ซ้ำ ครับผม
It's really mommy
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเรา
เหรอคะ
พ่อ กับมาม่าเลิกกัน
อืม
เลิกกันแล้วก็จริงๆแล้วอันนี้มาม่าก็เสียใจมากๆกับฮาเวิร์ดไม่สามารถ ให้ฮาเวิร์ดมี perfect
Perfect life
sweet home yeah
อ๋อเข้าใจค่ะ
แม่ต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ครับผม
ครับ อืม
ครับ
Okay, that is not the problem. It depend on himself.
But
It's my problem ใช่
เขาก็มีกระทบของเขาจิตใจเขาว่าไม่ค่อยอยาก
โอเค ค่ะ
แต่งงานอันนี้จริงๆ
อ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ พูดไปพูดมาฮาเวิร์ดก็หลุดออกมาว่าเขาเหมือนคุณพ่อนะคะ เขาไม่ได้จริงจังอะไร แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตกใจค่ะคุณผู้ชม ขอขอบคุณวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้ และกาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำใยอาหารสูงกล้าถ้าลองเห็นผลได้ใน 7 วัน เดี๋ยวเคลียร์กันต่อช่วงหน้าครับ <laughs> อุ้ยตายละ
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ ดูดีเพราะไขมันต่ำ